ชุดนี้นะครับ FC นะครับส่งภาพมาประเมินราคาและแจ้งว่าขอดูราคาก่อนนะครับถ้าราคาได้เปรียบเทียบกับที่อื่นแล้วถ้าราคาได้ก็จะนำมาปล่อยให้นะครับชุดนี้นะครับฟาร์มได้จบกับ FC นะครับซึ่งทำราคาให้ลูกค้าและลูกค้าพอใจนะครับ คุยราคาเสร็จนะครับช่วงเช้านะครับช่วงเย็น FC ว่างเดินทางนำของมาให้นะครับชุดนี้นะครับจบกับลูกค้าไป 20,000 กว่าบาทนะครับก็จะมีเหรียญถุงนะครับจำนวนเยอะๆอย่างนี้นะครับฟาร์มก็ยินดีรับซื้อทั้งหมดไม่คัดเฉพาะที่มีราคานะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญทองแดงที่ไม่ค่อยมีราคาฟาร์มก็ยินดีรับซื้อนะครับเป็นรายการย่อยๆนะครับหรือว่าจำนวนเยอะๆอย่างเช่นรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญทองแดงลักษณะแบบนี้นะครับทั้งหมด300เหรียญนะครับ3ลังอย่างนี้ฟาร์มรับซื้อทั้งหมดนะครับ ไม่มีลดราคาลงแน่นอนนะครับตีราคาจบหน้างานได้รับตังค์แน่นอนไม่มีการกดราคาทั้งสิ้นนะครับพี่ๆท่านใดมีต้องการปรึกษาและประเมินราคานะครับส่งภาพมาประเมินราคาได้ฟรีนะครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ @farmbank65 นะครับประเมินราคาให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอบพระคุณนะครับ